สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างไว้รับประทานเล่นๆนะคะ วันนี้เรามากับเมนูขนมปังกระเทียมค่ะเพื่อนๆ จริงๆเมนูนี้ก็เคยทำไปแล้วนะ แต่ว่าครั้งที่แล้วเราทำแบบที่เป็นการบรรยายด้วย ตัวอักษรนะคะ ไม่ได้บรรยายด้วยเสียง ไม่ได้คุยกับเพื่อนๆแบบผ่านทางน้ำเสียงแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็ไม่ค่อยชอบ ก็เลยเอามาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง ด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยเราทำตัวขนมปังนมสดเนาะ ก็เหลือตัวขนมปังอันนี้อยู่ ขนมปังแบบตัว ฝรั่งเศสเนี่ยมันเหมาะเอามาทำเป็นแบบขนมปังกระเทียมมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้าง สำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะประกอบไปด้วยขนมปังค่ะ มีเนย เนยเนี่ยเราจะใช้เป็นรสจืดหรือว่ารสเค็มก็ได้นะคะ ซึ่งส่วนตัวชอบใช้รสเค็มเพราะว่ามันนัวดีเวลามาทำขนมอย่างเงี้ยนะคะ มีกระเทียมค่ะ มีออริกาโน่ค่ะ แล้วก็มีพาสลีย์สับนะคะ ตัวพาสลีย์เนี่ยเพื่อนๆก่อนที่จะเอามาใช้นะ ให้เอาไปสับละเอียดใช่ปะ แล้วก็เอาไปคั้นน้ำออก ล้างน้ำหลายๆรอบนะคะ แล้วก็ไปตากให้เขามีความแห้งๆนิดนึง แล้วก็ค่อยเอามาใช้ วิธีนี้จะลดกลิ่นของเขาได้เป็นอย่างดีเลย เพราะว่าพาสลีย์เนี่ยเขาจะมีความมีกลิ่นที่ค่อนข้างเขียว กลิ่นค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาสับแล้วมาใช้เลยเนี่ยมันจะแรงเกินนะ ก็ทำแบบที่เราบอกก็ได้นะคะ โอเค วัตถุดิบวันนี้เราไม่กำหนดอัตราส่วนขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบกระเทียมมากน้อยแค่ไหน บางคนอยากใส่พาสลีย์เยอะ อยากใส่ออริกาโน่เยอะ หรือว่าอยากใส่กระเทียมเยอะ แล้วแต่เลยนะ วัตถุดิบก็มีประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ เราจะเริ่มจากเอาเนย เนยเนี่ยเราทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องให้เขามีความนุ่มแบบนี้ มันจะใช้ง่ายนะคะ เอาเนย มาเทลงไปในชามผสมนะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมเนี่ยเราเอาไปสับ ใครจะสับละเอียดหรือหยาบขนาดไหนมันเป็นเรื่องของเพื่อนๆเลยนะ บางคนชอบกระเทียมเม็ดใหญ่ บางคนชอบกระเทียมแบบละเอียดละเอียดเงี้ย มันแล้วแต่คนกินนะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคนกินหมดเลย เอาตามปากเรานะคะ แล้วก็ตัวพาสลีย์สับนะคะ มันจะทำให้ขนมปังกระเทียมของเราสีสวยมากขึ้นนะ แล้วก็ออริกาโน่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนผสมให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เนี่ยถ้าเป็นเนยอุณหภูมิห้องเนี่ยมันจะใช้ง่าย บีบีนิดหน่อยก็เข้ากันดีหมดแล้วนะคะ เนี่ยนะคะเราก็คนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้เป็นอันว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราก็เตรียมเอาเขาไปปาดบนขนมปังได้เลยค่ะ เอาขนมปังนะคะมาปาดเนยกระเทียมของเราลงไป เวลาปาดเนยนะเพื่อนๆเราจะปาดให้มันหนาหน่อยนะคะ เวลาที่เอาไปเข้าอบหรือว่าเข้าหม้อทอดเนี่ยมันจะได้แบบมีความฉ่ำนะคะนี่ประมาณนี้ ตัวเนยกระเทียมเนี่ยนะเพื่อนๆบางคนน่ะเขาก็ปรุงรสชาติเพิ่มเข้าไปนะคะ แต่ว่าเราไม่นะ เพราะเรารู้สึกว่าเนยเค็มกระเทียมพาสลีย์ออริกาโนเป็นอะไรที่แบบมันเข้ากันได้ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงรสชาติเพิ่มยังได้เลย แต่ว่าถ้าใครใช้เนยจืดเนี่ยเพื่อนๆต้องปรุงเพิ่มนะ ไม่งั้นจืดเกินนะคะ บางคนเขาจะใส่น้ำตาลลงไปบ้าง ใส่แบบพวกสาร เอ่อ พวกเครื่องปรุงรสลงไปบ้าง แต่ว่าก็แล้วแต่นะคะตอนนี้นะคะเราก็ทาเนยลงบนตัวขนมปังเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาไปเข้าเตาอบกันค่ะเพื่อนๆ โดยเราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ใช้ระยะเวลาในการอบแล้วแต่บางคนเลย บางคนชอบความเกรียมมาก บางคนชอบแค่แบบพอเนยซึมๆเข้าไปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ว่าอย่างเราก็จะอบประมาณ สิบถึง สิบสอง นาทีประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันมีความเกรียมๆนิดนึงนะ โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตาอบกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของขนมปังกระเทียมที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เขาจะมีความหอมมาก แล้วก็พอเราทำเองเนี่ย ความเป็นกระเทียม ความเป็นพาสลีย์ออริกาโนต่างๆเนี่ย มันจะแน่นแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบแบบพวกหน้าเครื่องๆเนี่ย ก็ต้องทำกินเองเนาะ ทำง่ายใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่าง ทำออกมาแล้วอร่อยด้วยนะคะ ถูกใจเราแน่นอน ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่มตรง ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ